การป้องกันช้างป่าเข้าที่ทำกินหรือแปลงเกษตร อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา
อยู่ช่วงหัวประมาณกับป่ายูครับ
สองแปดครับสองแปด
ปัญหาช้างมาเมื่อสิบปีที่แล้วค่ะ ตอนหลังนี่มาเยอะมันก็มีผลกับการทำงานที่อาชีพกรีดยางและก็เกษตรกรีดยางไม่ได้เพราะเข้ามาอยู่ในแปลงยาง
ต้นข้าวได้สักเดือนกว่าประมาณเนี้ยสักคืบอะไรเงี้ยเนาะคืบกว่าๆเขาก็จะมาลงลงเหยียบแบบเละหมดเลย เป็นขี้โคลนหมดเลย
จากนี่ไปเขาขึ้นเขาเขาก็ไปเป็นแถบเลยลูกหลานเหลนโหลนอะไรน่ะนะเขาไปทางไหนเขาก็จะขึ้นทางนั้นแหละค่ะขึ้นลงทางนั้นแหละค่ะเขาว่าสิ้นนะคะ
เราก็ดีใจเนาะดีใจภูมิใจว่าเรายังมีเจ้าหน้าที่ลงมาเหลียวแลเรา มาดูแลเรา ว่าเออเราเดือดร้อนแล้วเขาลงมาดูเรา ไม่ใช่ว่าปล่อยทิ้งชาวบ้าน เราก็มีอนุรักษ์มีตอนหลังก็มีอาสาหมู่บ้านเช่นนายอำเภอมาช่วยเลยมาช่วยตอนตอนกลางคืนลายช้างมาเยอะๆ
ทีนี้เราก็ให้ทางการมาดูว่า ความเสียหายจะได้เท่าไหร่ บางทีเขาก็บอกว่า ประมาณไร่ฝ่าสองไร่เพราะว่ามันไม่ค่อยมากเท่าไหร่เราเอามารวมๆกันนะให้มันเป็นไร่อะค่ะ
มีเจ้าหน้าที่ ในประจำในแต่ละอำเภออยู่แล้วนะครับ เกิดกรณีถ้าเกิดว่ามีการแจ้งเตือนในเรื่องของช้างเข้าไปรบกวนในพื้นที่เกษตรกรรมหรือพื้นที่ชุมชน ก็สามารถแจ้งไปที่เจ้าหน้าที่ได้ เจ้าหน้าที่ก็จะเข้าไป ช่วยผลักดันและเฝ้าระวังให้ วิธีการทำตัว ให้ปลอดภัยแล้วก็ทรัพย์สินเสียหายน้อยเนี่ยก็คือ ชาวบ้านสามารถที่จะใช้เสียงและใช้แสงแสงก็คือในเรื่องของแสงไฟคอยผลักดันเฝ้าระวังแจ้งเตือนแล้วก็ทำความ เข้าใจความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับชุมชนในพื้นที่ในการ ใช้ชีวิตประจำวันที่ที่ที่เขาจะต้องมีโอกาสที่จะพบเจอช้างออกนอกพื้นที่อยู่บ่อยครั้งนะครับสิ่งสำคัญก็คือแจ้งอาสาหรือว่าแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะเข้าไปควบคุมสถานการณ์แล้วก็ผลักดันช้างออกนอกพื้นที่ครับ
เมื่อเกิดเหตุการณ์ช้างป่าทำลายพืชผลทางการเกษตร ผู้ใหญ่บ้านดำเนินการรายงานความเสียหายมายังอำเภอ เพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชน ในกรณีไม่เข้าหลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือของทางราชการ จะใช้เงินกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากช้างป่า อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับความเสียหาย
นอกจากนั้นโครงการหมู่บ้านคชานุรักษ์ภายใต้โครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์ส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้านให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นสำหรับอำเภอท่าตะเกียบมีอยู่หลายกลุ่มด้วยกันเช่นกลุ่มเลี้ยงผึ้งกลุ่มทอผ้า กลุ่มเลี้ยงเห็ด
คุณย่าย่ายายายแม่แม่เขาก็จะได้มีอาชีพเสริมที่ว่านั่งทำอยู่ที่บ้านโดยไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้รับผลกระทบจากทางนั้น เพราะว่าคือเรากับเขาต้องอยู่ด้วยกันให้ได้ เขาก็อยู่ในส่วนของเขา เราก็อยู่ในส่วนของเรา
สุดท้ายแล้วที่ทุกฝ่ายร่วมมือกันทำก็เพื่อมุ่งหวังให้พี่น้องประชาชนสามารถอยู่ร่วมกันกับช้างได้อย่างมีความสุข ท่าตะเกียบเฮ้